สวัสดีค่ะ สัสวัสดีขอยพี่น้องต่างหลาย อยู่ตอนนี้มาหมักกุ้งนะคะ หมักกุ้ง กินกุ้งจีกุ้งเผาค่ะ อยู่ในครัวนะคะ โอ้โห ยังไม่มีใครมาสักคนเลย ก็ทำให้ดูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ย้อนดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่ได้มีคลิปก็อาจมาไลฟ์สดตอนกลางคืนแล้วกันนะคะ ใส่น้ำมันหอยกินกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ หกคนแล้ว เอ้ย สิบเจ็ด โอ้โห ไวมาก ไวมากค่ะ มาค่ะ อ่า นี่นะคะ กุ้งใส่เกลือน้ำปลา อ่า เกลือน้ำปลาไม่ใช่ น้องเลยบอกว่า อ่า ใส่เกลือกับ อ่า อะไรนะ ผงชูรสนะคะ โอ้ย เน็ตดีแล้วใช่ไหมคะ จะไปเอาไฟก่อนนะคะ ไปเอาไฟมาก่อน โอ้ย เพราะว่าเน็ตแถวข้างนอกบ้านไม่ดีนะคะ พี่ๆ <laughs> เน็ตมันอยู่ไกลเกินนะคะ อยู่ห้องครัว นี่จะเปิดให้ดูแล้วนะคะ โอ้โห สว่างมาก ดูนะคะ ที่ซื้อมาจากเชียงตุง เอาไปห้อยไหนดี ไม่มีที่ห้อย กลัวเน็ตไม่ดีอีกนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าเน็ตจะดีหรือเปล่า แม่ลืมเก้าอี้ นั่งยองๆอีกแล้ว ขี้เกียจไปเอาแล้วนะคะ เอาเก้าอี้สูงนี้ไปแทนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวกลัวทุกคนจะเวียนหัว เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องไว้ดีๆแป๊บนึงนะคะ ทำอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจีเสร็จก็จะเรียกแม่แม่มากินนะคะ สวัสดีห้าสิบสามคนค่ะ พอจะเห็นกันไหมคะ ไฟก็ช่วยได้นิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่แบบอ่าห้องครัวแบบไกลจากบ้านนะคะ แล้วก็สัญญาณเน็ตก็มันมาไม่ถึงเท่าไหร่นะคะ นี่กุ้งเขาขายในเน็ต เขาขายในชุมชนท่าขี้เหล็กนะคะ กิโลละร้อยเก้าสิบเองนะคะ ก็เลยเอามาสักโลนึง เอามาฉลองเองที่บ้าน <laughs> หกพันซับ ตอนแรกก็จะถ่ายคลิปแล้วนะคะ คิดไปคิดมาบอกว่าไลฟ์สดแล้วกันนะคะ ไลฟ์สดเอาแล้วกันนะคะ ถ่านน่าจะไม่พอ โอ้โห ตายตาย ยังดีที่ยังไม่อาบน้ำนะคะ มันคนแล้วก็เลอะใส่เสื้อผ้าหมด มันตัวก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ กามมันจะใหญ่มากกว่า ประมาณนี้ แล้วก็ตัวแค่นี้ยังมีน่ารักมาก <laughs> ตัวแค่นี้ยังมีนะคะ น่ารักมาก มีน้องเหมยนับแล้ว มีสามสิบตัว <laughs> มีสามสิบตัว เดี๋ยวไปคีบถ่านเพิ่มอีกนะคะ นี่นะคะ ไม่เห็นถ่าน มันมองไม่เห็นถ่านนะคะ ส สวัสดีพี่ๆหกสิบคนนะคะ น้องเหมยคีบถ่านแป๊บนึง ถ่านน่าจะไม่พอ เริ่มแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้จี่แล้ว จะได้จี่แล้ว เสียงวันนี้เหมือนเป็นหวัดนะคะ น้องเหมยเหมือนเป็นหวัด เดี๋ยวยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่าช่วงนี้ ก็โควิดมาแต่ว่าคนก็ยังพลุกพล่านกันเยอะมากนะคะ ไม่มี ไม่มีแบบ เอ่อ ไปแบบยังไงอะ ไม่มีแบบเขาให้ปิดร้าน หรือว่าให้คนออกบ้านน้อยลง เขาไม่ได้ประกาศเลยนะคะ แค่เคอร์ฟิวตอนเที่ยงคืนถึงตีสี่นะคะ แต่วันนี้ก็มีประกาศมาที่แม่สายว่าจะปิดไฟตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสี่นะคะ เพราะว่าเขาน่าจะซ่อมไฟหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ฝนตก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นครับ ค่ะ เช่นกันค่ะ อ่า คนแบบแถวแบบในตลาดหรือว่าในถนนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีรถลงไปแค่ออกบ้านก็ใส่แมสก็แค่นั้นนะคะ แต่น้องเหมยไม่ไปไหนนะคะ อยู่แต่ร้านนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาก็มาทำประตูกั้นตรงที่แม่ขายก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยน้อยนะคะ เพราะว่า อ่า มันจะโล่งๆ แล้วก็จะมีคนมานอนประจำเลย สกปรกทุกวันนะคะ ก็เลยพี่สาวทำที่กั้นเหล็กกั้นไว้เลยนะคะ แล้วก็จะทำโต๊ะ โต๊ะที่เราไม่ต้องยกเข้ายกออกนะคะ ก็จะขาย อ่าจะเปลี่ยนมาขายน้ำเงี้ยวนะคะ จะขายน้ำเงี้ยวแต่ว่าเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะคะ ถ้าขายเมื่อไหร่ก็จะทำคลิปให้พี่ๆได้ดูนะคะ ว่าจะขายน้ำเงี้ยว จะขายน้ำเงี้ยวเปลี่ยนอาชีพอีกแล้ว <laughs> อะไรขายได้ขายไปหมดๆนะคะ ถ้าถ้าขายขายได้ก็จะไม่หยุดขายนะคะ ก็ที่จริงอ่ะน้องเหมยก็อยากจะอ่าทำเค้กขายอยู่ แต่ว่าตู้หม้ออบมันไม่มี หม้ออบมันไม่มีอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ โอ้ยอีก เดี๋ยวรอไฟแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาที่คีบมานะคะ วันนี้ก็นั่งอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าแม่ก็อยู่ในบ้าน ไฟก็จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้อยู่แบบข้างในในห้องครัวนะคะ เพราะว่าเราสุมไฟ สุมไฟก็คือก่อกองไฟแล้วมันจะควันเยอะนะคะ ก็เลยอยู่ข้างนอกไฟมันก็จะไม่ได้ใส่นะคะ ก็เลยใช้ไอ้ที่ชาร์จไฟที่ซื้อจากเชียงตุงมาแทนนะคะ วันนี้เหมือนเสียงน้องใหม่เปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> เหมือนเป็นหวัดนะคะ ช่วงนี้เหมือนฮัดชี่บ่อยนะคะ แล้วก็เหมือนน้ำมูกจะไหล แต่ฝนไม่ตกนะคะ ที่ท่าขี้เหล็กร้อนมากเลยค่ะ ร้อนมาก อากาศร้อนมาก อุ้ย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 ไฟ ไฟแตก อุ้ย โอ้โห วันนี้ทำไมคอมเมนต์เงียบล่ะคะ ทำอะไรกันอยู่ล่ะคะ กินข้าวกันอยู่ใช่ไหมคะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่ง เจ็ดสิบสองก็สวัสดีขอให้พี่น้องตั้งหลายที่เขามาตุย <laughs> ก็บ่นไปนะคะ บ่นไป บ่นไปก่อน เดี๋ยว โอ้โห เลขกลับกันนะเนี่ย เจ็ดสองสองเจ็ด โอ้โห ลดไปแล้ว <laughs> ถ้า ถ้าอยู่มุมนี้นี่ก็จะเห็นกันได้ชัดนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่มุมนี้แล้วโต๊ะมันไม่มีทางนี้นะ เดี๋ยว เอาที่คีบปิ้งกุ้งก่อนนะคะ ไม้คีบ อืม อืม วันนี้ โอ้โห ไม่ ไม่ให้อ่าน ไม่ให้อ่านคอมเมนต์แล้วใช่ไหมคะ ไม่ให้อ่านคอมเมนต์แล้วใช่ไหมคะ โอ้ย ที่คีบกุ้งหายอีกแล้ว หายบ่อยจังเลยนะคะ โอ้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไหนแล้ว ก็ที่ท่าขี้เหล็กก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ตอนนี้ก็ออกบ้านได้ปกตินะคะ ยังไม่ได้แจ้งว่า อ่า ที่ในเมืองท่าขี้เหล็กเขาติดเชื้อนะคะ เขาแค่ให้กันไว้เฉยๆนะคะว่า อ่า มีกลุ่มเสี่ยงที่เข้ามา แต่ว่าเขายังไม่ได้ฟันธงว่า อืม กลุ่มเสี่ยงที่เข้ามาเขาติดเชื้อหรือเปล่านะคะ ก็ รอดูไป อืม ที่คลิปแม่เก็บไว้ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้นะคะ โอ้โห เพิ่งซื้อมาเองอะ ถ้ามันสั้นไปก็คลิปไม่สนุกนะคะ มันก็จะร้อนมือ โอ้ วันนี้คอมเมนต์แบบ เงียบมากจริงๆนะคะ ไปไหนกันหมดล่ะคะ กินข้าวกันอยู่หรือคะ หรือว่าทำอะไรกันอยู่ ยุ่งเหมือนน้องเหมยยุ่งอยู่หรือเปล่า <laughs> ยุ่งอยู่คนเดียวนะคะเนี่ย หาของไม่เจอ ไม่เจอก็เอาอันสั้นๆนี่แหละ สั้นๆแล้วมันจะร้อนมือไงคะ อืม หาไม่เจอจริงๆค่ะ ทานข้าวมื้อเย็นกันเสร็จกันหรือยังคะ พี่ๆทุกคน มันไม่มีแล้วค่ะ อืด เดี๋ยวจะให้ดูว่าปิ้งข้างหนึ่ง กับอย่างนี้นะคะ ไม่มีใครเม้นมาเลยหรือว่าเม้นไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเม้นมีสามอัน เม้นสามเม้นนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่มายั่วๆพี่ๆ ให้กุ้ง ให้ดูกุ้งเฉยๆนะคะ นี่จะจีกุ้ง
ถ่ายคลิปอะ
อ่ะ เอามาทางนี้ดีกว่า นะคะ จะได้เห็นกัน หรือว่าเอายกไฟมาก่อนเลยเห็นยัง ยกไฟ มันกล้องไว้นะ มันกล้องนะ โอ้โอ้ หมาก็หมา ไปทางนู้น ไปทางนู้น หม้อน้ำก็ล้มเลย โอ้โห ยกสูง เอาวางไว้ดีเนี่ยก็ได้พี่ซัง เออเออเออ เออ โอ้แสบตาเนี่ย เอาหันไปอีกหนึ่งดู เออ จะหิวไปแล้ว เป็นกุ้นหิวไฟไป นี่นะคะ มันก็จะไม่ใหญ่มาก แต่ก็ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะเนี่ย โอ้ย น่ารักมากนะคะ ดู โลแค่ร้อยเก้าสิบเองนะคะเนี่ย ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ก็ลองซื้อมาแค่โลเดียวดูนะคะ ก็ถ้า เพราะว่าไม่เคย เอย ไม่ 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 ยังไม่เคยลองสั่งนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้รอบหน้าก็เอาสัก สองสามโลนะคะ ฉลอง ฉลองอะไรไม่รู้นะคะ
ฉลองเลย
อืม
ฉลองหนึ่งล้านซับใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่
อืม ให้ถึงหนึ่งล้านเลยเหรอ <laughs> เมื่อไหร่จะถึง
งั้นแล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้าพันแล้วก็อย่างไง
เก้าพันกว่าแสนเลยจ้ะ
ฉลองแสนสาม
โอ้ยเมาโห โอ้ยวันนี้ทำไมเงียบจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะไลฟ์อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะ โอเคแล้วนะคะนี่ กุ้งก็เริ่มจะแดงแล้ว
กุ้ง
โอ้น่ากินมาก กินด้วยกันไหมคะพี่ๆ โอ้โห เริ่มแดงแล้ว
ทำไมแดงเร็วจังอ่ะ
โอ้ยยิบ ยิบขึ้นสูงไม่รอ
ทำไมแดงโคตรเร็วเลย
เอ้ ยดักซบ ดักซบ นะคะ โอ้ย วันนี้ มันเม้นไม่ได้เหรอคะ ทำไมเงียบฉี่เลย ได้ยินน้องเหมยชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะ ขอเสียงหน่อยแล้ว วันนี้ต้องสระผมนะคะ ก็เลยมัดรวบอย่างนี้นะคะ ร้อนมากนะคะ วันนี้คือร้อนจริงๆค่ะ กินเสร็จแล้วก็อาบน้ำสระผม โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ มีนัดกับพี่สาว เจ๊หอม
นัด นัดอะไร
ไปร้าน <laughs> ฉันใจสั่งรับสด
อ้าว แค่นี้
โอ้ย โอ้โอ้ เอามา ไปเอาจานมาเร็ว นี่นะคะ กุ้งก็เริ่มได้แล้ว ก็เริ่มได้แล้วนะคะ นี่สุกแล้วค่ะ ก็จะเอาออกเตาแล้วนะคะ
นี่ไหม
โอ้ย
ใส่เร็วๆ
ใส่เร็วๆกับแป๊บนึง มา
ไม่
โอ้ย
อุ้ยโอ้โคตรร้อน
นี่นะคะ กุ้งได้แล้ว กุ้งได้แล้ว ตัวหนึ่ง อุ้ย กำลังร้อนๆอยู่เลยนะคะ
ไอแพดดู ไอแพด
โอ้โห ร้อนร้อนร้อนมากเลยนะคะ
โอ้น้ำมัน มันมีตรงไหนให้นั่ง นั่งตรงนี้ก็ได้
โอ้ย กุ้งได้แล้ว
กุ้งได้สองตัว
สองตัวมาใช่
สองตัวดิกดิก
โอ้โอเคนะคะ งั้นวันนี้แค่มาชิวๆมาแป๊บเดียว โอ้ยร้อนมาก ร้อน ร้อนไฟมากเลยนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวจะจี่กุ้งไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่มีคลิป <laughs> ก็ดูอันนี้ไปแล้วกันนะคะ โอ้หมาน้อย โอ้ยร้อน ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายคลิปมะรืนนี้ได้ดูแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีเม้นต์เลย ไม่รู้จะคุยอะไรนะคะ ก็ให้ดู แค่นี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าร้อนมาก เดี๋ยวต้องไปสระผมอาบน้ำอีกนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บายบาย
โอ้โห หน้า
บายบา
สวัสดีค่ะ
ย บ๊ายบาย
อืม